ไม่รู้หนูนอนอยู่นะ
เออก็รู้อยู่ว่านอนอยู่เนี่ยผมเรียกคุณมาก๋วยเตี๋ยวผมเอาก๋วยเตี๋ยวมาส่งคุณ กินกินไหม
กินแล้วไม่กินแล้ว
กินแล้วไม่กินหรอก โอ้ยถ่ายยังไงนะมึงอ่ะ <laughs> บักสาอะไร
เอ
มา
อเรียกทำไม
อ้าวก็ผมคิดถึงคุณผมมาหาคุณได้ไหม
กินก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า
มึงนอนอยู่นะ
เออก็รู้แล้วว่านอนอยู่อ่ะ
ไม่รู้ไอ้ ราวผ้าแม่ง
ไม่รู้เลย
รู้ครับลูกพี่ครับ
ไม่รู้หนูนอนอยู่นะ
เออก็รู้อยู่ว่านอนอยู่เนี่ยผมเรียกคุณมาก๋วยเตี๋ยวผมเอาก๋วยเตี๋ยวมาส่งคุณ กินกินไหม
กินแล้วไม่กินแล้ว
กินแล้วไม่กินหรอก โอ้ยถ่ายยังไงนะมึงอ่ะ <laughs> บักสาอะไร
ไปกินข้าวลูกไม่กินไม่พ่อของพ่อพ่อจะกิน ไม่กินข้าวเลยหิวข้าวไปกินข้าวไปแล้วเหลือไม่มีข้าวเที่ยง
แล้วทำไมมีน้ำตาด้วยไหนไหนดูดิ
พ่อเนี่ยบอกดูที่นี้ลงมาแล้ว
ทำไมมีน้ำตาโดนไมแคนเซียบ่
ว่าสั่น
หืม
เฮ้ยโดนโดนวะ
จะไปด้วยไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไปหรอกเดือดร้อน
แดดร้อนโอ้โหแดดร้อนไปดูดิแดดร้อนแดดร้อนไหมไปดูดิมันร้อนที่ไหน
มันหูจะเบาเว้ยเดี๋ยวนี้
อืม
ใช่เบาเป็นเลย หนูไม่อยู่กับพ่อแล้ว แล้วหนูจะไปไหนหนูจะไปทำงาน มันว่า
ดื้อชิบหาย
บอกหนูจะไปทำงานนะ
ดื้อไหม ดื้อไหม
บอกเป็นด้วย
ต้องจัดสักดอกหรือเปล่าเนี่ย
นอนแล้วเนี่ย
ง่วงนอนแล้วเนี่ย
กินไหมไอติมอ่ะ
กินไม่ติมมา
ซื้อไอติมไป
ไปดีกว่า
ไม่รู้หนูนอนอยู่นะ
เออก็รู้อยู่ว่านอนอยู่เนี่ยผมเรียกคุณมาก๋วยเตี๋ยวผมเอาก๋วยเตี๋ยวมาส่งคุณ กินกินไหม
กินแล้วไม่กินแล้ว
กินแล้วไม่กินหรอก โอ้ยถ่ายยังไงนะมึงอ่ะ <laughs> บักสาอะไร